ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ค่ะ ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวคณิษฐาสังขรัตน์ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้าน bangdan สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สงขลาเขต1 รับเงินเดือนในอันดับคศ1 อัตราเงินเดือน 18,200 บาท ประเภทห้องเรียนที่จัดการเรียนรู้ ห้องเรียนวิชาสามัญ หรือวิชาพื้นฐาน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1.1 ภาระงาน ข้าพเจ้ามีชั่วโมงการสอนตามตารางสอนจำนวน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แบ่งออกเป็น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศจำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แบ่งออกเป็น กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมในรายวิชาเพิ่มเติมจำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการจัดการเรียนรู้ 1. การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าจัดทำหลักสูตรการสอนและหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด 2. การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการเรียนรู้และจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 4. การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ 5. การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างแบบวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย 6. ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่แก้ไขปัญหาผู้เรียนเป็นรายบุคคล 7. การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างผู้เรียน 8. การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดี 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 1. การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนด้านการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2. การดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลการดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการเรียน ด้านความประพฤติ ด้านการจัดหาทุนการศึกษา และด้านอื่นๆ ตามที่สถานศึกษามอบหมาย 3. การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าเข้าร่วมการปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 4. การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ข้าพเจ้าประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน จัดสรรทุนการศึกษา เพื่อสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการพัฒนาตนเองโดยเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา ตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 และเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาสร้างสื่อและนวัตกรรมการศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สภาพปัญหา เนื่องด้วยรายวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นวิชาที่ค่อนข้างยากสำหรับผู้เรียน ด้วยกระบวนการเรียนรู้ของสาระรายวิชา เน้นไปที่กระบวนการคิดแก้ปัญหา กระบวนการด้านเทคโนโลยี การทำแบบฝึกหัดในรูปแบบการเขียนบรรยาย หรือการท่องจำ ทำให้ผู้เรียนไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาได้ ดังนั้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่ดีขึ้น ครูผู้สอนจึงใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนฝึกทักษะกระบวนการคิดแก้ปัญหา จัดลำดับขั้นตอนการทำงาน และวางแผนการทำงาน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นการวางแผน วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน แนวคิด ทฤษฎีพื้นฐานที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จัดทำโครงร่างของสื่อการจัดการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ โดยให้คณะครูร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง และนำมาปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของคณะครู ขั้นการปฏิบัติ ครูนำสื่อการจัดการเรียนรู้ผ่านการปรับปรุงแล้ว มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูให้นักเรียนร่วมกันสรุปผลการทดลอง เรื่องการทำสเลอร์ปี้ที่รัก ขั้นการตรวจสอบ ศึกษาข้อมูลตอบกลับของผู้เรียน ต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ขั้นการปรับปรุงแก้ไข สะท้อนผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนทราบเป็นระยะระยะ และปรับปรุงแก้ไขกระบวนการจัดการเรียนรู้ นำประเด็นดังกล่าวเข้าสู่วง PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูล และแนวทางการพัฒนาตามประเด็นการศึกษา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 14 คน มีผลการเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ผ่านเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด
ให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแท น เพียงเราพบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่